ตัวละคร SSR มันก็เพิ่มมาเยอะนะสำหรับตู้กาชาตู้นี้ ส่วนตั๋วเหลืองก็มีดองเยอะเหมือนกันตั้ง ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ใบ ลองมากดสุ่มเล่นๆกันหน่อยไหมว่า ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ใบมันจะได้ตัวละครระดับ SSR กี่ตัว แถมณตอนนี้ยังมีการ return ของเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ SSR บวกอีก เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะเข้าไปร่วมรุ้นร่วมเปิดกาชาตั๋วเหลือง ห้าร้อย กว่าใบก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ ยู ไอ ดี จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนก็พอดีช่วงนี้ในทางเซิร์ฟเวอร์จีนเขาก็ไม่ได้มีอะไรมาอัปเดตให้กับเราได้ตื่นเต้นตื่นตระหนกตกใจกันสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกตัวละครใหม่ระดับ SSR บวกข้อมูลก็ยังไม่มีอะไรหลุดออกมา แต่เห็นแว่วๆว่าจะเป็นตัวละครตัวนี้ละมั้งส่วนกิจกรรมต่างๆภายในเกมก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาอีกนอกจากตัวละคร return เจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ SSR บวกส่วนนะเซิร์ฟเวอร์เอเชียก็น่าจะเป็นเจ้าตัว Tank Top Master ระดับ SSR บวกเอาเป็นว่าการมา return ของพวกตัวละครเก่าๆเหล่านี้ มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถเก็บตั๋วดำดองรอไว้ได้นะหากใครที่มีตั๋วดงตั๋วดำไม่เพียงพอสำหรับตัวละครใหม่ๆในเดือนหน้าแนะนำให้รีบดองไว้ได้เลยจ้ะอีกทั้งถ้าหากใครที่อยากเติมเงินนะครับผมอย่าลืมนะทางร้านค้า
Okay.
Richman Shop มีบริการการเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ถูกที่สุดดีที่สุดเร็วที่สุดนะเวลานี้แนะนำให้ไปลองเติมกัน และอีกเรื่องหนึ่งเลยมีคนสงสัยกันมาอย่างมากมายว่าไอ้แบงค์ส้มเราสามารถซื้อ support ตรงนี้ได้หรือไม่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าไอ้แบงค์ส้มเปรียบเสมือนกับการมีเงินแบบสดๆไว้ในเกม คือเราสามารถกดซื้อแพ็กเกจต่างๆ รวมไปถึงสมุด support ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะจ๊ะถ้าจะไม่ผิดหนึ่งคูปองส้มเท่ากับหนึ่งแบงค์เงินในเกมและหนึ่งแบงค์เงินในเกมก็เท่ากับเงินจริงห้าบาทนั่นเองหวังว่าในส่วนนี้เพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะหายสงสัยกันนะเอาเป็นว่าเรามาเข้าประเด็นในคลิปหลักๆคลิปนี้กันเลยดีกว่านั่นก็คือการเผาผลาญทรัพยากรตั๋วเหลืองที่ผมมีดองไว้อยู่ที่ ห้ ห้าร้อย กว่าใบ วันนี้ผมเองกะจะเปิดให้มันหมดหมดจบจบแบบสูญสิ้นไปเลย เพราะว่าตัวละครระดับ SSR เหล่านี้มันก็อยากได้เหมือนกันนะ เอาไว้ทำดาวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงหรือเจ็ดดาวเหลืองต้องจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ไม่ต้องไปพูดอะไรชักช้าครับ จัดกันมาก่อนเลยครับสิบใบแรกตัวละครระดับ SSR ก็ยังคงไม่มีเหมือนเดิม จัดกันไปต่อครับผมอีก ยี่สิบ ใบครับณจุดๆนี้ SSR ไม่มีเหมือนกัน จัดกันมาต่อครับผมรอบที่สามฮะรอบนี้ยังไงดีตัวละครโอ้โหมีออก SR ตัวเดียวเท่านั้น จัดกันมารอบที่สี่ครับผมรอบนี้ SSR ยังไงดีโอ้โหก็ยังไม่โผล่เหมือนเดิม รอบที่ห้ารอบนี้ SR มาหนึ่งแล้ว SSR โอ้โหแทบไม่มีเลย รอบที่หกครับผมรอบนี้ยังไงดีฮะสำหรับตัวสีทองเปล่งประกายสักหน่อยก็ไม่มีเหมือนกันนะแม่งออก N ล้วนเลย รอบที่เจ็ดครับผม SR มาหนึ่งแบบเบิ่มๆฮะแล้วก็ต่อด้วย SR อีกหนึ่งตัว รอบที่แปดจัดกันมาแบบรวดเร็วครับผมสำหรับรอบนี้ SR อีกแล้ว รอบที่เก้าจัดกันไปแบบต่อเนื่องครับผมเอารัวๆเอาเร็วๆและรอบที่สิบสำหรับรอบนี้สีทองมาหรือไม่สรุปไม่มาจ้ะจัดกันไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยใบสีทองยังไม่โผล่อัตราการออกนี่ถือว่าแย่มากนะสำหรับตั๋วเหลืองเราไปลุยกันต่อครับผมสำหรับตั๋วเหลืองฮะในรอบที่หนึ่งร้อยสิบใบจัดกันมาที่รอบที่สิบสองครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบใบเอารอบนี้สีทองมาแล้วหนึ่งจ้ะปรากฏออกมาเป็นเจ้าตัว จี โฟ ซะด้วยโอ้โห พอมีข่าวว่าเดือนหน้าจะเป็น SSR บวกนี่รู้สึกว่าจะออกมาเด่นๆเลยนะ จี โฟ แต่ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่านะจ๊ะแต่ก็บอกว่าการันตีไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบใบได้สีทองมาหนึ่งตัวนะจัดกันมาต่อในรอบที่สิบสามครับสำหรับรอบนี้น่าจะนับการการันตีใหม่รอบที่สิบสี่ก็จัดมาความเกลือก็ยังคงเต็มเหมือนเดิมจ้ะรอบที่สิบห้าครับผมมีการกระตุกเล็กน้อยและก็ยังคงเป็น SR ปกติพร้อมกับเบิ้ลตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวสำหรับตัวนี้เพิ่งมีซะด้วยจัดกันไปต่อครับผมรอบที่สิบสี่ฮะน่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดและก็ต่อด้วยรอบที่สิบห้าครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบใบความเกลือเน้นๆรอบที่สิบหกรอบหนึ่งร้อยหกสิบใบ รอเรือจะชัดเหลือเกินนะรอบที่สิบเจ็ดครับผมรอบนี้ยังไงดีฮะสีทองแบบรวดเร็วมาหรือเปล่าไม่มารอบที่สิบแปดรอบที่สิบแปดก็ไม่มีรอบที่สิบเก้ารอบนี้สีม่วงมาหนึ่งและตบท้ายด้วยสีม่วงอีกหนึ่งรอบที่ยี่สิบ สองร้อยตั๋วเหลืองสองร้อยตั๋วเหลืองสีทองไม่โผล่สองร้อยสิบตั๋วเหลืองยังไงดีครับสองร้อยสิบตั๋วเหลืองก็ไม่โผล่คาดว่ารอบนี้น่าจะโผล่นะสีทองมาจริงๆหรือเปล่ายังไงดีสองร้อยยี่สิบไม่มาสงสัยการันตีของเขามันแล้วแต่ดวงจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าตั๋วเหลืองอยู่อีกสามร้อยใบเอากันไปแบบเร็วๆเร่ง speed ไปเลยนะจัดกันไปฮะโอ้โห สี่สิบใบเท่านั้นครับสีทองโผล่มาแล้วจ้านะจุดๆนี้ออกมาเป็นเจ้าตัวอะตอมิกคริซึมด้วย ของดีฮะถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่ๆเมื่อก่อนนี่คืออย่างแรงนะตัวนี้คือโหดจัดเลยสรุปโดนไปอีกหนึ่งร้อยใบครับได้สีทองมาหนึ่งตัวรวมๆเปิดไปทั้งหมดสามร้อยใบสีทอง SSR มาแค่สองตัวละครเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจัดกันต่อเอาให้หมดครับผมภายในสองร้อยใบนี้และก็ต้องขอบอกว่าเอาเหมือนเดิมนะเปิดเหมือนเดิมแบบเร็วๆรัวๆเร่ง speed กันไปเลยจะได้ไม่ต้องไปรีราอะไรกันมากมายแม่ขนาดลอลิงยังเป็นรอเรือกระดกลิ้นซะเหลือเกินไม่รู้ว่าจะกระดกอะไรเยอะแยะนักหนาเพราะคนดูบางคนเขาเกลียดเกลียดเอ้าแล้วได้สีม่วงสงสัยจะเป็นตัวใหม่อ่ะและก็จริงด้วยเป็นตัวใหม่อีกหนึ่งตัวฮะเปิดไปตั้งเยอะกว่าจะออกนะสำหรับตัวละครตัวนี้ออกยากยิ่งกว่า SSR อีกละมั้งเหลือหนึ่งร้อยใบเท่านั้นครับสีทองก็ยังไม่โผล่เอาแล้วก็มาอีกแล้วครับผมอีกหนึ่งตัวครับสีทองเป็นเจ้าตัวด้วงอชูราคาบุโตะนะเอาไปอัพดาวได้ครับนะตัวละครตัวนี้อ่ะถือว่ายังดีสีทองมาสามจ้ะแต่ตั๋วก็หมดไปประมาณสี่ร้อยกว่าได้ SSR มาสามตัว <laughs> ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเนี่ยแต่อย่างว่าแหละมันเป็นตั๋วฟรีนะครับสำหรับตั๋วเหลืองแต่ก็ดองมาเป็นปีเหมือนกันนะกว่าจะครบห้าร้อยกว่าใบนี่โอ้โหประมาณเกือบสองปีได้แล้วดูดิมาเปิดเล่นๆแป๊บเดียวหมดจริงๆหมดไวกว่าเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟไทยเราอีกเพราะว่าเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟไทยมันจะมีอ่าแอนิเมชันในการเปิดแต่อันนี้กดเปิดรัวๆไปแบบเร็วๆจากขอสรุปผลประกอบการกันสักนิดหนึ่งฮะเปิดกาชาตั๋วเหลืองไปทั้งหมดห้าร้อยกว่าใบได้เจ้าตัวด้วงอชูราคาบุโตะ SSR มาหนึ่งตัวอะตอมิกระดับ SSR อีกหนึ่งตัวและก็น้อง จี โฟร์ อีกหนึ่งตัวส่วนตัวละครใหม่ๆจะเป็น SR นะครับผมได้แก่เฟสริปเปอร์หนึ่งตัวและก็คุณพ่อหมีอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะเอาเป็นว่ามีเพื่อนๆท่านใดที่ดองตั๋วเหลืองไว้เยอะกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะส่วนเดือนหน้ามันจะมีมาจริงๆหรือเปล่า จี โฟร์ SSR บวกก็ค่อยไปรอลุ้นกันแต่สำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆทุกๆท่านก่อนจะปิดคลิปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน